เขาจะไปไหนกันเนี่ย
น้ำตกคลองครก
แต่วันนี้เดี๋ยวพาหัวหน้าไปซื้อรองเท้าก่อนหัวหน้าลูกเป็ดเป็นไงได้ไหมหัวหน้าแก๊ง พอดีอะ38 38จะเป็นหัวหน้าแก๊งยิ้มด้วย รองเท้าก็ได้แล้วครับเรียบร้อยแต่เดี๋ยวเราก็ ไปกันดีกว่า ไปหานางเมกับบักแพมกันดีกว่า ที่ปตท.ชากใหญ่ ตอนนี้ดูสิข้างหน้าแม่ง ฝนอย่างเยอะ แต่เราก็จะไปเส้นทางนี้นะครับ ต้องดูก่อนว่าจะไหวไหมนะเพราะว่าภารกิจเราวันนี้มันอยู่ที่สูงชันมากแล้วก็ เป็นเขาแหลมอยู่ข้างบุ๊กไซต์อ่ะผมก็จริงๆมันก็ ไม่อยากจะพาน้องๆไปเสี่ยงอันตรายกันมากเท่าไหร่นะเพราะว่า กลัวเกิดอันตรายและยิ่ง เมย์ก็แขนหักอยู่แล้วด้วยก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางอ่ะนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปว่ากันต่อแล้วกันเดี๋ยวเราก็ ไปเจอกันที่ปตท.ชากใหญ่ ถึงก่อนเพื่อนเลย ใช่ไงครับน้องเมย์ครับน้องเมย์ เห็นไหมเขามารอก่อนเพื่อนนะรถเขาเนี่ยนะ เวสป้าสีแดงแดงดูสินั่งสายไหมตายยังไงลูก
ยัง
เฮ้ยยังตายยังไง
ตายแล้วจมน้ำตาย
เอาพอมัน ยังไม่ตายแล้วมันเดี๋ยวมันก็ฟื้นมา เฮ้ยยังไม่ตายนี่
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
สีสวยด้วยดูสิ
ผีเสื้อ
สีสวยไหม
เดี๋ยวต้องรอให้ปีกมันแห้งก่อนแล้วมันก็จะบินได้ตามปกติแล้ว
แล้วเขาต้องเอาไปไว้ในร่ม
1.5
อ่ะพร้อมเสบียงพร้อมอันนี้พร้อมแล้วนะครับก็ รถที่เขาใช้นี่ก็คือเวสป้านะครับของอิตาลีนะครับแต่หน้าตาคนแม่งบุรีรัมย์ชัดๆ
พ่อครับพ่อ
<laughs> ทางนู้นฟอร์ซ่านะครับของปักแพมนะครับฟอร์ซ่าครับ350ส่วนผมก็ซูเมอร์เอ็กนะครับก็
คันต้องหลายปีแล้ว
เปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนยางใหม่ไล่ข้างใหม่
พ่อรู้ไหมว่า
พร้อมด้วยหัวหน้าแก๊งอะไรครับ
1.5 ลิตรเนี่ยแปลงเป็นเศษส่วนจะกลายเป็น15จุดจะเป็นเศษ15 ส่วน 10นะครับพ่อ
โอ้ เศษ15 ส่วน 10ก็ 1.5 มันจะเศษ15 ส่วน 10ได้ไงวะ
ก็แปลงเป็นเศษอะเศษส่วนอะมันสามารถแปลงได้
แปลงเป็นเศษก็ 1 ส่วน 5ไม่ใช่เหรอ
มันแปลงได้พ่อ
งานเข้าครับมากับนักคณิตศาสตร์
วัวเละเป็นขี้แล้วได้ล้าง
<laughs> ก็
นะพี่
ทดสอบยางนะครับผมมาทดสอบยางส่วนเวปป้าก็เต็มเลยครับขี้โคลนเต็มดาก <laughs> ซ้ำเวปป้าไป โอ้โหดูหน้าเวปป้าครับ <laughs> เละ
ได้ล้างครับ ใครที่ได้มากับพ่อจะได้ล้างครับตลอดครับ
ลืมถามมันเติมน้ำมันเต็มถังยังวะ ถนนลื่นนะระวังนะจ๊ะ ถนนมีตะไคร่นะครับต้องระวังให้ดี
กล้องที่ผมถืออาจจะสั่น
ไม่เป็นไรมันมี stabilizer ไม่ต้องกลัว ซึ่งผมก็ชอบเส้นทางสายชนบทนะ ตรงนี้ผมชอบนี่บ่อขยะบ่อนี่สวยแล้วว่ะตรงเนี้ย มีดอกบัวสีแดง นี่สวยบ่อขยะ ถนนลื่นนะจ๊ะ เบาได้เบาก่อนนะจ๊ะ ไงสวยไหมล่ะ ทางดีๆ ที่หาชมได้ยากๆมีมอสมีเฟิร์นข้างทาง
โอ้มันกำลังสร้างรังเลย
นกกำลังสร้างรัง
เห็นเลยเห็นบินแล้ว โล หาเศษกิ่งไม้ไว้เอาไปสร้างรัง
โอ้ยแมงเข้าตา ซึ่ง ผมเองก็เปลี่ยนยางรถมาใหม่นะแต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะสภาพถนน อย่างที่เห็นนะครับมันแฉะไปหมดเลย ก็เลยขี่แค่เบาๆแค่20 30 40อยู่ประมาณนี้ครับไม่ได้ไปแรงมาก แต่ตอนจะขึ้นเขาไม่รู้เราจะไหวกันไหมนะ ถ้าไม่ไหวก็ต้องหยุดแค่นั้นแหละเพราะว่าไม่อยากให้เกิดการเสี่ยงอันตรายที่เกินไป เป็นไงอะวิวสวยไหมล่ะ
เอ้ยเอาหันข้างดีกว่า
หันข้างเลย
หันข้างตรงนี้พี่จะหันข้าง
ใช่ครับ นี่ยังไม่ถึงน้ำตกเลยนะครับ น้ำตกอยู่บนนู้นนะครับบนนู้นนะ
เนี่ยแล้วเว้ย
ใช่ครับ
สุดยอด
น้ำตกอยู่บนยอดนู่นนะครับ
หลบเดินหลบเขาจะถ่ายรูป
หัวหน้าแก๊งผมเขาจะถ่ายรูปตกไหม เท่เหลือเกิน
ได้ยัง
เท่เหลือเกิน
แป๊บนึงพี่แน่นอนนาย
โอ้โห มาถึงเละ แพน
ใครล่ะเป็นคนบอกว่า
แพน
นึกว่าเข้าไปตามกันหมด
แพน ไอแพนมันรู้แล้วมันรู้สไตล์พี่
ไม่เข้า
ก็ตามดิ เอ้า
เดี๋ยวถ่ายรถ3 คันด้วย
เออให้มันได้สามคันดิ
อ๋อวางรถมาลูกรถมาป่ะมานี่เร็วเร็วเร็วลบลบลบ
เออรถมาพอดี
รถหกลักเริ่มมาทางนี้เลยหลบไปเลย ประสาทโค้งมาด้วยดูนะแม่งไม่เบาเลย
มาอย่างไวเลย
เบรกเลยครับ
ขี่แบบว่าเหมือนไม่คิดว่ามีโค้งอ่ะ
ก็เส้นทางที่ผม จะใช้เป็นประจำนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบเส้นทางชนบทนะครับทุรกันดารอย่างนี้หน่อยผมชอบอย่างนี้ครับ ผมไม่ค่อยชอบวิ่ง บนทางหลวง บอกหัวหน้า บอกว่าอย่าไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้า
เฮ้ยอย่าว่าเขา
หัวหน้าจะโดนก่อน
วิวก็ดีโอเคครับหมอกกำลังเมฆกำลังตกลงมาแล้วแสดงว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งฝนตกแน่ ชันแม่นู่นน่ะ อย่างชันเลยนะถ้ามองเห็นน่ะ
พ่อมันรถมา จอด
ขึ้นได้ไม่ชันมากหรอกลูก
<laughs> เดี๋ยวขอก่อนขอ
พี่เคยลื่นไหม
แต่ทางเส้นทางข้างหน้านะครับก็คือมันแฉะนะมันแฉะ
แฉะช้ำแฉะ
แต่เดี๋ยวผมอยากให้แน่ใจกว่านี้ก่อนครับว่ามีมอเตอร์ไซค์ลงมาได้นะ เดี๋ยวขอรอดูอีกสักพักก่อนครับเพื่อความมั่นใจเพื่อความมั่นใจ
ไปแล้ว ไม่ไหวครับ
วิ่งลงมาด้วย โอ้โห วิ่งกันลงมาด้วย <laughs> มันไปได้มันไปไม่รอใครเลยอ่ะเมย์ ทางชันพอสมควรนะครับ
ก็พี่ทำไป
โอ้โห รอด ตลอดรอดฝั่ง
โอ้
เมย์ไปไหนแล้วล่ะ เมย์หาย <laughs> แล้วก็มาถึงร้านป้าแมะแล้วนะ ป้าแมะป้าแมะป้าแมะ ซึ่งป้าแมะไม่เปิดร้าน ป้าแมะไม่เปิดร้านว่ะ
โอ้มีหมาด้วย
หมาเพียบ
มีไก่ด้วย
จอดไป
พ่อมีหมาสามตัวเฝ้าหน้าบ้าน
จอดป่ะ พร้อมไป
ไปพร้อมแล้วไป
ไปแล้วนะหมา
เออ
หมาก็รับ
หมาใหญ่มากตัวใหญ่
บายดูรถด้วยนะ
หมานะไปแล้ว
สภาพอากาศตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดนะครับตอนนี้แล้วเราก็
นี่ผมถือ ถือไว้
เอารถมาจอดไว้ที่ร้านป้าแมะ
ระวังเลื่อนใบไม้นะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยลื่น
พี่เมย์ผมเอาพี่ไม่อยู่นะพี่เล่นนะ
มันหนักเกิน
เราจะ ทุลักทุเลกันเกินไปไหม ก็เอาเรื่องนะ
มันชันเนี่ยเนาะ เหมือนปีนเขาเลย
ฝนตกแล้วครับ เอาแล้ว
ไปลุยเราต้องลุยอย่างเดียว
บรรยากาศไหมล่ะ แล้วเราก็หลงทางกันหรือเปล่าวะไม่น่าจะหลง
ไม่หลงเลยไปทางไหนต่อไปถาม
ลง
แล้วก็มาติดอยู่ในกระต๊อบนี่นะ
ชาวบ้าน เขาไม่เห็นบอกว่าผ่านอะไรแบบนี้เลย
อ๋อนี่เหรอ
โอ้โหป้ายกว่าจะหาป้ายเจอ
ทางไปน้ำตก
แล้วเขียนเลย
ก็เขียนไว้อยู่นะครับ
โอ้โหเกือบหลง
โอ้นี่ไงเขามีไอ้สีแดงพันไว้อยู่ที่ต้นไม้เห็นไหม เอาแล้วครับผมข้อเข่าผมมาแล้วครับมาเยือนแล้วครับ
ลั่นแล้วครับ
โอ้ย <laughs>
เขาหลอกเหรอ
ทางเข้าน้ำตกแล้วลูกศรมันอยู่ไหนวะ
เออ
นี่เหรอ
เข้าวันนี้เปล่า
นู่นตัวพี่เพราะว่าน้ำตกมันไหลมาจากฝั่งนู้น
เออ
เฮ้ยเราต้องอย่างเงี้ยเดาก่อน
พูดว่าอะไรนะ
ขึ้นมาได้ไงวะ
นี่พูดว่า ขึ้นมาได้ไงวะ
แง่หาย
เจอยัง
เราจะไปยังไง
เออนี่วะ
นี่แหละ
เออแล้วเข้าไปกันยังไงอะ
ไม่รู้ว่ายังไงไปแบบไหนโลกทิพหายเลย ข้ามไปฝั่งนู้นก็ว่าพี่น่าจะมองเห็นชัดกว่า เดินอ้อมไปฝั่งนู้น
ก็ เราเห็นน้ำตกแล้วครับอยู่ตรงนู้น ใช่เปล่าไม่รู้อ่ะเพราะว่าตรงนี้ผมก็ไม่เคยมานะไม่เคยมาเท่าไหร่ ไม่ไหลออกมาจากตรงนู้นอ่ะ แต่ในรูปทำไมมันเป็นแอ่งใหญ่มากเลยวะ หรือมันจะขึ้นไปอีกวะ
ไม่น่าใช่ตรงนี้นะพี่
นั่นสิ
แต่ตรงนี้สวยอยู่นะ ต้องขึ้นไปทางที่รถยนต์ขึ้นไปเปล่าพี่ต้นน้ำ เดินไม่ไหวไกลจัด
ก็จะถึงแล้วนะ
โอ้ไปรอที่รถก่อนนะ
ทำมันไหลเลย
ระวังลื่นนะอ๋อ นี่คุณเอาน้ำตกมาต้มกินเลยเหรอ
อ่า
เอาตรงนี้ก็ได้เหรอ จริงผมว่าเรายังไม่ถึงนะ
ไม่แต่หิวข้าวแล้ว
อ๋อหิวข้าวแล้วครับต้องขอประทานอภัย
น่าเป็นอยู่ก็
เสียไข่กันด้วย
แต่ถึงตรงนี้วิวก็ดีอยู่นะแต่ว่าน้ำอาจจะน้อยไปนิดนึง
เออ
ไม่เป็นไร
ถ้าน้ำเยอะได้กินมาม่าตัง
ก็เดี๋ยวรอ แพมนะครับรอแพมต้มมาม่า นั่ง แม่ครัวหัวป่าเราก็ ทำมาม่าแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มหิวมาม่ากันแล้วก็เดินมากันสักพักนึงแหละอันนี้ก็
หิวข้าว
เกือบชั่วโมงนึงแล้วนะ
กับข้าว
ก็บรรยากาศแล้วก็นี่ครับร่มรื่นมากครับแล้วก็ชุ่มแฉะไปด้วยน้ำ
ทำแฉะมากครับ
หลังจากที่ฝนตก ซึ่งน้ำตกเราก็เจออยู่แค่นี้นะเนี่ย
ตกอยู่แค่เท้า
ตกอยู่ตรงนี้อ๋ออย่าไปไกล
ผมชอบอ่ะผมอยากเดินตรงนั้นได้
นั่นน่ะเดี๋ยวรอพี่เมย์ทำมาม่ากินดูสิ ดีๆไม่ชอบกินบ้างไม่ชอบ อ่ะแม่ครัวมีความรู้สึกไง
ไหวค่ะไหว
เป็นไงอะเฮ้ย เป็นไงครับเฮ้ย
หยุดครับต้องไป
คุณมีความรู้สึกไงครับตอนนี้ครับคุณเมย์ เป็นไงครับหิว โอ้โหกินใหญ่ <laughs> ก็ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มมีหมีมีมันกันแล้วนะ <laughs> เหลือแต่ผมนะครับผมนี่ยังไม่ได้กินอะไรเลย เพราะว่าตอนเช้ากินมาแล้วนะครับตอนเช้ากินมาแล้ว นี่ก็ตอนนี้ก็มีความสุขมากนะครับกับการยืนกินมาม่าแล้วก็ตีนแช่น้ำ น้ำตก ที่ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่ว่า
เออทำไมมัน
ถ้าขึ้นไปอีกทางนู้นนะทางนู้นนะถ้าขึ้นไปอีกทางนู้นผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกแหละน่าจะมีอีกเพราะว่าเราอาจจะขึ้นมาผิดทาง
เห็นแล้วกายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมช่องPHAKPHOOMTODAYch นะครับ อยู่กับผมเองนะครับ หัวหน้าลูกเป็ด
น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว
ขี่ม้ามาเต็ม ไงล่ะวิวก็ดีอยู่นะก็ใช้ได้นะ
ใช่
ได้อยู่ถ้าเอาต้นไม้ตรงนี้ออก
เออต้นไม้นี่เหรอได้นอนได้เลย
เป็นไงอย่างนี้เหรอ อ๋อ เอ้ยก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินะ
ทำไมหมูยอเราชิ้น
งั้นแหละกัด
<laughs> ลืมพกมีดมาด้วย
ฮะ เป็นแฟร์ยังเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนเย็นกว่านี้ก่อนเนาะ
ได้
ให้มันเย็นกว่านี้ก่อนแล้วกัน ดูดิเนี่ยอยู่กินอยู่บ้านดีๆไม่ชอบต้องมากินกาแฟดำนอกบ้าน ร้อนเลยดูดิครับท่านผู้ชม ชื่นใจ เดี๋ยวสูตรก่อนสเลิฟก่อนนะ ชื่นใจชื่นใจจริงๆ อ่ะก็ความสุขของแต่ละบุคคลมันก็ไม่เหมือนกันนะครับก็บางคนก็มี ความสุข มากกับการได้อยู่บ้านบางคนก็อย่างพวกผม 3-4 คนนี้ก็มีความสุขมากไหม กับการได้เดินเข้าป่าขึ้นเขาแล้วก็ได้ถ่ายภาพวิวสวยๆนะครับก็ชีวิตมีก็ ใช้ให้คุ้มอะเนาะ ให้คุ้ม อยู่กับ สิ่งที่มี ไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ฝัน อนาคตข้างหน้าก็ อยู่กับกาแฟแก้วนี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> หมดมุกเหนื่อยจัด โอ้โหดูดิหัวหน้าแก๊งผม
สดมาม่าใหญ่เลย
รถใหญ่
ต้มสดหมูมากบูบี้
โอ้ นั่นก็ขอแนะนำนะครับนั่นก็เปิดตัวคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่EP 3นะครับก็เปิดตัวเลยแล้วกันกับสมาชิกใหม่คือ
สมาชิกใหม่
น้องเมย์นะครับน้องเมย์แห่งแก๊งลูกเป็ดนะครับหัดทัวริงนะครับ ก็หัดทัวริงกันมาจริงๆด้วยครับ
คลิปแรกก็เละเลยครับ
คลิปแรกก็โดนเลยครับ
แรกก็
ในเป้คุณพกอะไรมาบ้างครับลูกเป็ดหัดทัวริ่ง
แก้ว
ใช่เสื้อกันฝน
ชุดกันฝน ฝาแก้ว
ฝาแก้ว
อ่ะฮะ จาน
จาน
ตะเกียบตะเกียบไหนล่ะตะเกียบ
ตะเกียบโอ้
ก็มีผ้าเช็ดผ้าอาบน้ำ
โอ้
ผ้าพันคอ เศษผ้าหมดละ
ผ้าคีริ้ว พกมา เพื่อ จะไม่ได้ใช้นะครับที่พกมานะไม่ได้ใช้เลยครับ
เอาตะเกียบอยู่ไหนวะ
ก็ดีนะก็บรรยากาศก็ดี
ไหนกาแฟมาดิ
อ่ะเทเดี๋ยวเทให้
ไม่ต้องเยอะนะ
มองเห็นไหม
พอละ
เอาไหม
เอาแล้ว
โอเคน้ำก็เย็นดีนะใช้ได้ ก็ ธรรมชาติอยู่ ถ้าธรรมชาติอยู่ที่นี่แหละ เราก็คงเอากลับไปไม่ได้แล้วนะธรรมชาติ อันนั้นก็ ซึ่งเมย์ก็ตอนนี้ก็เอาธรรมชาติไปเต็มๆนะครับตอนนี้ ก็ กลับกันแล้วนะครับ ขึ้นมาก็เดินตัวเอียงกันเลยนะครับอ๋องเดินดีๆนะลูก ไป แล้วเราก็ออก มาจาก ตรงนั้นนะเห็นไหม
ไปได้ครึ่งทาง
ที่ทางช่องทางที่จะไปน้ำตกคลองคก ซึ่งเราก็ไปเจอสระก่อนนะครับเราไม่เจอคกครับ
และผมซึ่งผมก็ผิดหวังมาก
ไปผิดทาง
ไปได้ครึ่งทาง
ไปได้ครึ่งทางแล้วก็กลับแล้ว
นี่เรา
โอเคเดี๋ยวเราจะลงจากบุ๊กไซต์เนาะก็ตอนนี้มาดูสิถนน เปียกหมดเลยแล้วเอามอเตอร์ไซค์2ล้อมากันด้วย ก็ไม่รู้ว่า
แล้วทำไมไม่ดัดแปลงมอเตอร์ไซค์สี่ล้ออยู่นะครับ
ก็น่าจะไม่ลื่นแหละ ก็ตอนลงก็ พยายามอย่าเบรกโอ้เขามากันเรื่อยๆดูดิเดี๋ยวดิ เขาก็มากันเรื่อยๆแหละ
วิ่งขึ้นมาแล้ว
แสดงว่า เขาก็รู้กันนะพี่
เขารู้แต่เขาไม่เบรก เขายังมาสายกว่าเราเลยอ่ะ แล้วก็มากันเรื่อยๆนะ ไป ก็เตรียมพร้อมเรื่องรถเรื่องอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
จะไปต่อที่ไหน
เดี๋ยวเราก็จะไปเกษตรสิริต่อ
แล้วก็ไปต่อ
ดูซิ ว่าเขาจะเปิดให้เราเข้าไหมถ้าเขาไม่เปิดให้เราเข้าเราก็
กลับบ้าน
กลับ โอเคครับเดี๋ยวให้ มิสเตอร์แพมนำทาง สตรอเบอรี่ผู้หญิงไง เป็นไงครับลืมล่มอีกลูกแก๊งลูกเป็ดหลงทางก็หลง
พี่เมย์ถือมาไงแล้วพี่เมย์น่าจะวางไว้ที่ร้านแหละ
ร้านแหละ
ผมก็ลืมไง
หลงทางก็หลงทาง
สวยสวย เละครับวันนี้เละ
เละเละ
ไปไม่ถึงจุดหมาย
เละแต่หนุกมา
ไปไม่ถึงฝั่งฝัน
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
ไม่ถึงฝั่งฝันแต่ก็สนุกครับก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับแก๊งเป็ดน้อย
โดนแชร์ไปแล้วครับ
น้องเมย์นะครับ
เลอะเทอะหมดเลยวันนี้รถก็เหมือนกัน
ก็ มีไลฟ์ส่งไลฟ์สดอะไรด้วยนะก็น้ำตกของคกนั้นก็ถือว่าโอเคครับแต่เราดูสภาพเราก่อนครับ <laughs> ดูสภาพกูนะ
ไม่โอเค
ล้อเลอะรถเลอะ
ไปหมดแล้ว
เละเทะจากสีแดงก็แดงเข้าไปอีก
โอ้ย
เละเทะ
ได้ฝันเลยนะอันนี้คือเราเส้น
เละเทะ นี่นะ ไปกับผมมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ให้แดงก็แดง อ่ะ จบคลิป บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่อนาคต